สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ้มและรายการที่ใช่ที่ชอบนะคะ แน่นอนค่ะว่า Home Buyer ของเราเนี่ยไม่ได้พามารีวิวคาเฟ่แน่นอน ถึงมันจะเหมือนคาเฟ่ก็ตามค่ะ เพราะว่าอุ้มเนี่ยก็สับสนมาแล้ว แล้วก็ถามพี่ produce แล้วว่าอุ้มมาถูกที่ใช่ไหม เขาก็บอกใช่แกถูกที่อ่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่โครงการ COBE รัชดาพระราม 9 ค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาออกแบบมาใน Concept VALLEYS and HILLS นะคะอ่ะอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าข้างในเป็นยังไง Come on baby
นี่ถ่ายรูปไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่เยอะถ่ายไปนิดเดียวเองรอพี่
นิดเดียว นิดเดียวจริงอะ
นิดเดียวก็ประมาณ 128 กิก 128 กิกป่ะ เข้าไปดูข้างในกัน และนี่คืออาณาจักรของ COBE รัชดาพระราม 9 9 9 9 9 9 9
ละเอียดมากจ้ะ
เอาก็อยากพามาดูโครงการก่อนจะไปดูแบบห้องตัวอย่างอะไรอย่างนี้ไง
อ่ะเค
โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันจากชื่อโครงการก่อนเลยนะคะ ก็คือ COBE รัชดาพระราม 9 ค่ะ ซึ่ง COBE เนี่ยมาจากคำว่า Co-Being Community นะคะ คอนโดเพื่อการใช้ชีวิตรูปแบบใหม่ ให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นตัวเอง ใน community ที่พร้อมจะทำสิ่งต่างๆไปกับคุณค่ะ เฮ้ย คอนเซปต์ดีอ่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะว่าทางโมเดลเนี่ยเขาจะจัดให้เราเห็นอย่างชัดเลยว่าตัวโครงการเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 พื้นที่นะคะ พื้นที่ด้านหน้านะคะก็จะเป็นกลุ่มอาคาร commercial ค่ะ เป็นอาคารพาณิชย์ซึ่งในอนาคตเนี่ยจะมี partner อย่างฟู้ดแลนด์นะคะที่จะเปิด 24 ชั่วโมง แล้วก็จะมีคาเฟ่น่ารักปุกปิกให้ด้วยนะคะ ส่วนพื้นที่ด้านในค่ะก็จะเป็นที่พักอาศัยของ COBE รัชดาพระราม 9 ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแสดงว่าข้างหน้าเนี่ยคือมันจะไม่มีห้องพักเลย
ไม่มีแต่เอาจริงๆอุ้มชอบตรงนี้นะ เพราะว่าเรามาตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้มันติดถนนใหญ่ เราก็จะได้แยกส่วนพักอาศัยเรามาอยู่ด้านหลังจะได้ไม่ได้รับความวุ่นวายแถมเรายังใช้ชีวิตสะดวกก็คือมาซื้อของก่อนเข้าบ้านได้ด้วย ทีนี้มาดูส่วนของที่พักอาศัยของโครงการกันดีกว่าค่ะ จะเป็นอาคาร High Rise 9 อาคารนะคะ จะเห็นได้ว่าโครงการเนี่ยเขาทำออกมาให้อาคารเนี่ยขนาบข้างกัน โดยที่มีพื้นที่ส่วนกลางอยู่ตรงกลางค่ะ และตามอาคารเนี่ยก็มีส่วนแทรกอยู่ทุกอาคารเลยค่ะ ซึ่งส่วนกลางชั้นล่างเนี่ยจะเป็นพื้นที่จอดรถ และก็แบ่งเป็น 2 อาคารนะคะ คือ Valley Building กับ Hill Building ค่ะ แต่ 2 อาคารนี้เชื่อมกันนะคะ คือเดินไปใช้งานได้สะดวกเลยค่ะ แล้วบอกเลยนะว่าส่วนกลางเนี่ยเขาให้มาแบบจัดเต็มสุดๆ ค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนส ห้องโยคะสระว่ายน้ำ Co-working Space ที่อาคาร I นะคะก็คือตอบโจทย์สำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์นะคะ เพราะว่าทางอาคารเนี่ยคือสามารถเลี้ยงสัตว์ได้ แล้วก็บริเวณส่วนกลางของตรงอาคาร I เนี่ยก็สามารถให้น้องหมาน้องแมวหรือสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยไปใช้บริการได้ค่ะ โอ้โห
เอาจระเข้มาเดินเล่นได้ไหมจ๊ะ
ถามเพื่อนบ้านยัง ถามเพื่อนบ้านก่อนถามนิตินิดนึง
นี่ไงอุ้มก็ซื้อแล้วเนี่ยตากล้องก็ซื้อ อ่ะเราก็อยู่กันชั้นหนึ่ง ปะล่ะ
ซื้อให้ปะล่ะ ซื้อให้ก็อยู่เลยแต่จริงๆชอบมากไม่ต้องไปฟังโปรดิวเซอร์นะคะอุ้มอดใจไม่ไหวแล้วค่ะเราไปดูห้องตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะไป ซึ่งแบบห้องทั้งหมดของโครงการก็จะมีให้เลือกทั้งหมด6 type นะคะเริ่มตั้งแต่แบบสตูดิโอแบบ one bedroom แบบ one bedroom plus แบบ two bedroom แบบ three bedroom แล้วก็แบบ high ceiling unit ค่ะโดยทั้งหมดนะคะจะมีพื้นที่ใช้สอยเริ่มตั้งแต่ 23 ตารางเมตรถึง 106 ตารางเมตรเลยค่ะ ส่วนใครที่อยากดูห้องตัวอย่างแบบจริงๆเนี่ยสามารถมาดูได้ที่ sales gallery นะคะที่นี่เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 แบบห้องเลยค่ะก็จะมีตั้งแต่สตูดิโอ 24.50 ตารางเมตรแบบ one bedroom 33.10 ตารางเมตรและแบบ one bedroom plus นะคะ 36.50 ตารางเมตรค่ะส่วนนี่ห้องที่เราจะพามาดูวันนี้นะคะเป็นห้องตัวอย่างแบบสตูดิโอนะคะห้องนี้เลยค่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะอ๋อลืมบอกเลยค่ะว่า ทุกแบบทุก type ของโครงการนะคะจะเป็นแบบ fully furnished ค่ะและประตูตรงนี้นะคะก็จะได้เป็นประตู digital door lock ทุก type ทุกห้องเลยค่ะไปดูข้างในกัน พอเข้ามาในห้องนะคะอย่างแรกที่เราจะได้เห็นเลยเนี่ยก็จะเป็นพื้น SPC ที่เขาปูให้ตั้งแต่หน้าห้องเนี่ยจนถึงสุดเลยนะคะที่เป็น SPC ทั้งหมดเป็นลายไม้น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาใช้
แล้วก็
SPC เยอะอ่ะมันดีกว่าลามิเนตเหรอ
พื้น SPC เนี่ยมันจะทนน้ำแล้วก็ทนความชื้นได้ดีนะคะแล้วเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะเป็นลายไม้เราไม่ต้องใช้ไม้จริงมันก็ไม่ต้องบวมไม่ต้องปูดไม่ต้องกลัวปวกไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้ก็คือสะดวกสบาย ไม่ฉลาด
ส่งเป็นอุ้มค่ะส่งเป็นอุ้ม
ไม่ฉลาดไม่ฉลาด
คุณอุ้มคะ
อ่ะต่อนะคะคุณผู้ชม ในส่วนคืออะไร
อ่ะ
มันผสมกันระหว่างโซนกับส่วนนะคะในส่วนของครัวเนี่ยเข้ามามันก็จะอยู่ทางด้านขวาแบบนี้เนาะแล้วก็จะได้แบบนี้ทั้งหมดที่เห็นเลยนะคะยกเว้นตู้เย็นเนาะแล้วก็มีช่องสำหรับใส่ไมโครเวฟหรือใครจะใส่เป็นตู้อบเตาอบ เล็กๆมินิมอลได้นะคะตรงนี้ก็เฮ้ยตรงนี้น่ารักเขาจะให้มาเป็นแบบนี้เพื่อที่เวลาเราจะล้างจานเนี่ยเราก็เปิดขึ้นมาล้างได้หรือว่าเวลาเราจะทำครัวเนี่ยประโยชน์ก็คือวางไว้แบบนี้
ไม่ได้ใส่เคียงเหรอ
นี่ค่ะเขียงอยู่นี่เนาะ
อ่า โอเคโอเค
นี่เราก็ผัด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 ตรงนี้ได้ตรงนี้ก็ไว้วางจานหมูจานผักตรงนี้แล้วหยิบใส่เนี่ยง่ายต่อการใช้งานนะคะทำให้เพิ่มพื้นที่ใช้สอยตรงนี้มากยิ่งขึ้น มีตู้นะคะมีเครื่องดูดควันตรงนี้ด้วยเตาไฟฟ้าก็ให้แบบนี้เลยค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันห้องน้ำจะอยู่ทางเอ้าในแปลนมันบอกอยู่ซ้ายไม่ใช่หรอ
อ่าเลยจ้ะ เลยจ้ะ
ในแปลนมันบอกอยู่ซ้าย
เห็นไหม เป็นงูอ่ะฉกไปแล้วนะนี่ที่เธอบูลลี่ฉันไม่ได้แล้วนะเมื่อกี้เรื่องที่ฉันไม่รู้เรื่องอ่ะอุ้ม
อ๋อ
เดินไปเดินไปขวามือ
โอเคโอเคประตูห้องน้ำมันเป็นกำแพงแบบนี้หมดเลยนะคะทำให้เรามองไม่เห็นว่าตรงนี้มันสามารถเป็นบานเปิดเพื่อ
อืมจ้ะผิดผิดอีก
ชั้นวางรองเท้าค่ะ
อ่า
ไม่เห็นอีกแล้วมีหลายชั้นเขาก็คิดมาดีอันนี้เขาให้ปะ
ให้
ให้หมด
เก็บได้เยอะนะจากรองเท้าเห็นปะว่ามันแบ่งชั้นเยอะเออ
จริงแล้วมันเป็นการวางแบบอย่างนี้ด้วยเนาะมันทำให้เราหยิบง่ายแล้วก็เห็นชัดด้วย
รองเท้า ใช่แล้ว ใช่ใช่
โอเคเนาะอ่ะต่อไป ทางไปดูห้องน้ำเราคงไม่พลาดนะคะคันนี้อุ้ย อ๋อมันเป็น walk-in closet ก่อนอันนี้เขาให้แบบนี้มาเลยปะคะ
ให้แบบนี้เลยจ้ะตอนนี้เลยตอนที่เห็น
เฮ้ยเอาจริงๆอันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่อุ้มไม่เคยเห็นเลยนะคะก็คือเขาจะมีฉากกั้นประตูเลยแหละมีประตูกั้นแบบนี้นะทำให้เราได้ในส่วนของการเป็นห้องน้ำแล้วก็ walk-in closet ที่เป็นส่วนตัวนะคะมันจะกั้นมิดชิดทำให้ไม่สังเกตจริงๆนะจากฝั่งครัวเนี่ยก็คือมิดชิดเป็นระเบียบมากค่ะ ฝั่งตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็แยกทั้งสองฝั่งเสื้อตัวสั้นๆหรือกางเกงขาสั้นเนี่ยก็สามารถแขวนตรงนี้ได้หรือถ้าเป็นเสื้อเชิ้ตตัวยาวๆก็สามารถอยู่อีกฝั่งหนึ่งได้นะคะมีลิ้นชักนะคะก็ไว้เก็บของใช้ส่วนตัวได้ และตรงนี้น่ารักมากเขาทำชั้นวางของตรงนี้นะคะทำให้พื้นที่ใช้สอยในการใช้งานแบบชั้นลอยเนี่ยมันก็สามารถใช้งานได้หรือเราปรับได้นะคะมีการปรับความสูงได้เนาะ
นี่อยู่สองคนอยู่สองคนก็ดีนะแบบแบ่งซ้ายขวา
น่ารัก ใช่
กับแฟนอะไรอย่างเงี้ย โอเค
เนาะเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันค่ะ อ๋อนี่อ๋อตรงนี้ก็จะมีเป็นบานเปิดอีกทีนึงนะคะที่เปิดเข้ามาในห้องน้ำแบบนี้เลยนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนแห้งนะก็คือจะมีฝั่งสุขภัณฑ์นะคะต่างๆแล้วก็กระจกได้แบบนี้เลยนะทุกคนกระจกเขาให้เก๋เนาะให้เป็นแบบไม่ได้เป็นทรงเหลี่ยมปกติเนาะก็คือดูง่ายๆเลยมันให้ความมินิมอลของห้องมากขึ้นเนาะ แล้วก็มีเครื่องดูดอากาศเขาเรียกว่าอะไร เครื่องปรับอากาศ เครื่องดูดควันพูดออกมา
พัดลม
<laughs> พัดลมอะไรนะอ๋อพัดลมระบายอากาศแล้วก็จะมีพัดลมระบายอากาศอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะทำให้ห้องเนี่ยไม่อับชื้นเนาะส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นส่วน โซนเปียกนะคะก็คือจะมีแยกไว้ให้ชัดเจนด้วยปูนกั้นแบบนี้เนาะป่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านใน ด้านในเนี่ยจะเป็นส่วนของการพักผ่อนค่ะเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอกับโต๊ะกลางแบบนี้เลยนะมีชั้นวางทีวีหรือว่าเราจะบิวทีวีเป็นทีวีแขวนแบบนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูโต๊ะนี้กันค่ะคืออุ้มอ่ะชอบการใส่ใจของโครงการมากนะคะที่เขาใส่ใจเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขาจะไม่ปล่อยพื้นที่ลอยหรือพื้นที่ต่างๆเนี่ยให้เป็นพื้นที่ว่างเปล่าที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้อย่างนี้นอกจากเฟอร์นิเจอร์ที่มีทั้งชั้นลอยมีทั้งชั้นต่างๆมากมายนะคะเขายังสามารถพับเก็บได้อีกด้วยนะ การที่มันมีชั้นเยอะๆแบบนี้ทำให้ในห้องเราเนี่ยจะไม่รกเพราะว่าพอมันมีชั้นที่เป็นบานปิดแบบนี้เราก็จะเก็บข้าวของต่างๆแอบไว้ พอแอบปุ๊บห้องเราก็ดูมินิมอลตลอดเวลายังไม่หมดนะคะนี่ค่ะห้องสตูดิโอที่เขาให้มาแบบนี้เลย นี่ ฟึบ มีโซฟาให้แบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าพวกหมอนเครื่องประดับของแต่งโซฟาต่างๆเนี่ยเราต้องซื้อมาเองนะ นี่นะคะทีวีอยู่ตรงนี้ปุ๊บ 40 นิ้วเนี่ยเกินแน่นอน ใช่ปะ
อ่าใช่ใช่ประมาณ 40 45อะไรอย่างเงี้ยได้
เนาะ เกินไหม เกินเห็นไหมตากล้องยืนยัน และโต๊ะตรงนี้เนี่ยนอกจากฟังก์ชันการใช้งานของโต๊ะมันเยอะแล้วนะคะ มันยังสามารถทำเป็นโต๊ะกินข้าวแบบที่เราเห็นได้ หรือจะปรับเปลี่ยนเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ หรือเป็นโต๊ะเล่นเกมก็ได้นะคะ จริงๆถ้าเอาไฟมาตั้งหน่อยเนี่ย background แบบนี้สวยเลยนะ ใครที่ชอบไลฟ์สดเนี่ยตั้งไลฟ์สดและขายของตรงนี้เก๋มากเลยค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนเตียงที่แสนจะ
อ่ะอย่าเอ็นจ้ะลุกขึ้นมาทำงานดึงขึ้นมาดึงตัวขึ้นมาอืมโอเค
โอเคนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนเตียงที่แสนสบายในห้องสตูดิโอ 24.50 ตารางเมตรที่คอนโด COBE รัชดาพระราม 9 ค่ะ พูดแล้วพูดอีกเนาะ
อ่า
คอนโดอะไรนะ COBE รัชดาพระราม 9 ฮะ COBE รัชดาพระราม 9 อะไรนะ COBE รัชดาพระราม 9
อันนี้หูตึงสินะ
<laughs> ที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็จะได้ฐานเตียงแบบนี้เลยนะ ที่ทางโครงการนะให้มาเป็นแบบนี้เลย อันนี้วางเตียง 5 ฟุตเนาะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือสำหรับวางของวางอะไรได้ที่หัวเตียงเนี่ย ก็จะมีที่สำหรับวางโคมไฟแล้วก็ชาร์จแบตตรงนี้แล้วก็นอนเล่นโทรศัพท์ได้สบายเลยเนาะ
แต่ฐานเตียงสูงนี้คือมีลิ้นชักใช่ปะ
เริ่มมีความรู้ เริ่มมีเซนส์เริ่มฉลาดกับเขาแล้วค่ะโปรดิวเซอร์เราปรบมือ ที่ฐานเตียงเนี่ยก็จะมีลิ้นชักให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ สามารถวางของได้เก็บเอกสารสำคัญสำคัญไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ แอบแอบไว้เนาะเพราะว่าเราผ้าปูปิดเอาผ้าเราปิดเนี่ยก็มิดชิดไม่มีใครเห็นแล้วเนาะ ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะคะ ที่มีลิ้นชักตรงนั้นก็มีค่ะ ตรงนู้นก็มีค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตรงเตียงเนี่ยก็จะมีในส่วนของบานหน้าต่างบานใหญ่แบบนี้นะคะ ติดม่านโปร่งแบบนี้นะคะทำให้ห้องเราเนี่ยดูโปร่งนะคะ แล้วก็ช่วยกันแสงได้ด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถมองวิว take view ได้เลยนะ รีบๆเข้ามาจองกันนะคะ จะได้เลือกวิวที่ตัวเองชอบได้ค่ะ นี่เลยค่ะ มาดูกันที่ระเบียงนะคะ ความพิเศษก็คือเราจะได้เป็นประตูแบบ 3 ตอนแบบนี้เลยนะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีพื้นที่กว้างมากขึ้นในการเดินเข้าออกนะคะ ประตูเนี่ยก็เก็บเสียงได้ดีนะ เมื่อกี้ตอนอยู่ในห้องเนี่ยก็ไม่ได้ยินเสียงภายนอกเลยนะคะ แต่เมื่อกี้ เครื่องซักผ้า ลืมผ้าไว้ แอบมาซักตั้งแต่เช้าอะทุกคน น้องแห้งแล้วอะแต่จริงๆ ถ้าเกิดว่ามาอยู่ห้องนะคะ แล้วก็ซักผ้าจะตากผ้าเนี่ยสะดวกค่ะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ ยังมีพื้นที่เหลือเพียงพอสำหรับการที่จะวางราวตากผ้านะคะ แขวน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 บอกเลยนะคะ ว่าอยู่ที่นี่เนี่ยทางโครงการคิดไว้ให้หมดแล้วค่ะ
อ่ะลืมตากผ้ากลับไปตากผ้าก่อน
มันแห้งแล้วไง
อืมโอเค
ถ้าตากไว้แล้วเดี๋ยวแบบลูกค้ามาดูทำไง
อ่ะจ้าจ้า
เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูห้องตัวอย่างกันไปแล้วชอบไหมคะ อย่าลืมนะคะว่าที่โครงการเนี่ยสามารถเลี้ยงสัตว์ได้ด้วยนะ แล้วเขาก็ขายแบบ fully furnished ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือ built-in ต่างๆ ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะได้ไปแบบนั้นเลยนะคะ แถมเขายังให้เครื่องปรับอากาศด้วยค่ะ ส่วนแบบ type ต่างๆ ก็จะมีการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ที่แตกต่างกันไปค่ะ แต่อุ้มรับรองว่าน่ารักมินิมอลทุกห้องค่ะ ดูภาพรวมโครงการกันไปหมดแล้ว มาดูทำเลที่ตั้งกันบ้างดีกว่าค่ะ โครงการ COBE รัชดาพระราม 9 เนี่ยจะตั้งอยู่บนถนนเทียมร่วมมิตร เส้นนี้นะคะ ตรงเข้าเชื่อมกับถนนวัฒนธรรม ถนนรัชดา ใครที่จะไปถนนพระราม 9 หรือถนนประชาอุทิศเนี่ยก็สะดวกเลยค่ะ การเดินทางสะดวกนะคะ เพราะว่าเป็นเส้นที่เชื่อมต่อกับถนนใหญ่หลายสาย ใกล้ทางด่วนฉลองรัชและทางด่วนศรีรัชด้วยค่ะ ส่วนคนที่ไม่ใช้รถจะไปรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีศูนย์วัฒนธรรมก็สะดวกค่ะ เพราะโครงการเนี่ยเขามีบริการ EV Shuttle Service ที่เป็นรถไฟฟ้าจากมุกมีนะคะ ไปส่งให้จากโครงการถึงสถานีเลยค่ะ ส่วนรอบๆโครงการนะคะ เป็นย่านพักอาศัยค่ะ มีร้านค้าร้านอาหารคาเฟ่นะคะ หรือใครอยากเดินห้างเนี่ยใกล้ๆก็จะมีเดอะสตรีทหรือว่าเซ็นทรัลพระราม 9 ค่ะ หรือจะไปโรงเรียนโรงพยาบาลก็สะดวกค่ะ และที่สำคัญนะคะ แถวนี้เนี่ยเป็นย่านคนทำงานค่ะ เป็นสถานที่ตั้งออฟฟิศเอกชน หรือว่าสถานที่ราชการด้วยนะคะ ใครทำงานแถวนี้เนี่ยรับรองว่าสะดวกสบายแน่นอนค่ะ สำหรับแบบห้องที่อุ้มพาไปดูวันนี้นะคะ ขอย้ำอีกทีก็คือห้องสตูดิโอค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2.49 ล้านบาทค่ะ กดลงทะเบียนวันนี้นะคะ รับส่วนลดพิเศษไปเลย 30,000 บาทค่ะสำหรับวันนี้อุ้มขอ
เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมีโปรโมชั่นด่วนจ้า เออโปรโมชั่นโปรโมชั่น
ที่คุยกับพี่เซลล์เมื่อกี้เหรอ
เยอะเยอะอ่านเลย
โปรดิวเซอร์ให้โปรโมชั่นมาเพิ่มนะคะ จากเมื่อกี้ก็คือ เขามีโปรโมชั่นพิเศษในงาน Pre-Sale ค่ะ ก็คือวันที่ 19 ถึง 20 สิงหาคมนี้นะคะ เปิดตึกใหม่วิวสวนนะ พลาดไม่ได้นะ โอเคเซ็นทรัล gift voucher นะคะ มาในงานเนี่ยรับไปเลยค่ะ 10,000 บาทนะคะ พร้อมลุ้นรับ lucky draw นะคะ ในงานมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท เลิศเอาไปเลย สำหรับวันนี้นะคะ อุ้มและรายการที่ใช่ที่ชอบขอตัวลาไปก่อนนะคะ เทปหน้า EP หน้าเนี่ยจะมาสร้างความลำบากให้ตากล้อง produce และตัดต่ออะไรบ้าง แต่ว่าเราจะมาให้โปรโมชั่นดีๆกับทุกคนแน่นอนค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย